ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะค่ะเรายังอยู่ในหน่วยที่สิบเจ็ดนะคะสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะเรื่องที่สี่ป่าชายเลนนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยว่าป่าชายเลนบ้างนะคะเรื่องป่าชายเลนนะคะ อ่าหน่วยที่สิบเจ็ดสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติเรื่องป่าชายเลนโดยคุณครูกนดีภูธานีนะคะอ่าอันนี้จะเป็นรูปป่าชายเลนนะคะต่างๆนะคะป่าชายเลนจะอยู่แถวระยองชลบุรีนะคะนี่จะเป็นรูปภาพต่างๆป่าชายเลนนะคะอันนี้เป็นใบงานชุดบันทึกร่องรอยนะคะอ่าใบงานชุดบันทึกร่องรอยจะอยู่หน้าที่ยี่สิบสองนะคะอ่าอยู่หน้าที่ยี่สิบสองเดี๋ยวคุณครูจะพาอธิบายให้ฟังนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลนแล้วโยงเส้นมายังวงกลมนะคะในแผนผังนะคะและเขียนชื่อสัตว์ให้ถูกต้องนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะพาโยงก่อนนะคะเดี๋ยวชื่อสัตว์ให้เด็กๆเอากลับไปทำด้วยนะคะอ่าก็จะมีป่าชายเลนก็จะมีนกนางนวลนะคะอ่าก็จะมีหอยกาบนะคะก็จะมีปูแสมนะคะอ่าก็จะมีปลาหมึกปลาจีนอ่าจะอยู่แถวป่าชายเลนนะคะปลาหมึกไม่ใช่นะคะปลาหมึกโอเคก็จะมีแค่สี่อย่างตรงนี้นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตลบนะคะเพื่อจะไปสไลด์ต่อไปข้างล่างนะคะให้เด็กๆเขียนชื่อสัตว์ต่างๆลงไปทั้งสี่ชนิดนะคะใบงานต่อไปนะคะใบงานต่อไปเขาบอกว่าเด็กๆเขียนเลขหนึ่งถึงสี่ลงในช่องวงกลมนะคะเพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์สิ่งแวดล้อมของป่าชายเลนให้ถูกต้องนะคะอ่าเรียงลำดับให้ถูกต้องได้เลยนะคะให้เขียนตัวเลขหนึ่งถึงสี่นะคะสำหรับใบงานตัวนี้เป็นข้อๆนะคะอ่าต่อไปเขาบอกว่าให้เด็กๆหาจำนวนที่ขาดหายไปนะคะอ่าจำนวนบวกของเราเป็นการบ้านนะคะจำนวนบวกของเราหาผลลัพธ์นะคะสำหรับใบงานก็จะมีอยู่สามใบงานนะคะมีชุดบันทึกร่องรอยอยู่สองแผ่นนะคะแล้วก็การบ้านอีกหนึ่งแผ่นนะคะรวมเป็นสามใบงานนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ให้เด็กๆดูแลตัวเองรักษาตัวเองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ